สวัสดีจ้า สาวผู้ไทยสไป SasinaSweden มื้อนี้พามากิน วันนี้มีเมนู ก่อนที่เราจะออกไปข้างนอกกัน วันนี้เรามีเมนูแทนแทนแทนปีกไก่ ปีกไก่อบจ้า วันนี้จะบินจ้ะ กินแล้วสิบินคืออัน สิบินเลาะ คือจังไก่จ้ะบินเนาะ แนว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 ไปกินกันเลยอู้แซ่บ ไม่ต้องจ้ำแจ่วว่าต้องอีหยังกินเพียวๆแบบนี้ละจ้ะสไตล์สาวผู้ไทยสไป SasinaSweden เนาะมา นี่ สาวผู้ไทยหมักไว้แล้วร่อนขนาดไหนจ้ะ กินอย่างเดียว เห็นไหม ข้าวเหนียวปั้นซุยเข้าไป ไม่ต้องจำไม่ต้องเผลอเลย กินกับไก่เพียวๆแบบนี้จ้ะ แซ่บเพราะว่ามักอร่อยแล้วจ้ะ แซ่บอีหลีเด้ บะ อุบะอุบะอุบะ กินสองปีก็อิ่มจ้ะ แซ่บอีหลี ป๊ากมันละมันร้อนออกปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มันร้อนออกมันนะ ปุ๊บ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 มันร้อนออกแบบนี้เลยบู๊ คักบ่ ไม่ได้แห้วก็กินได้ คุลุยคุลุยกลืนกึด พอมันร้อนออกจากกระดูกเลยจ้ะ เห็นบ่ แต่โอ้ แต่ คำด้วยจ้ะ สาวผู้ไทยมักม้วนจังเสียจ้ะ สาวผู้ไทยมักม้วนสาวผู้ไทยขี้ดื้อ บ้านสาวผู้ไทยวะ ภาษาผู้ไทยวะปั้นข้าวเหนียวตีดอ่อนตอนปั้นข้าวกำตีดอ่อนตอน นี่สองปีก็อิ่มอีหลีได้จ้ะกินเยอะกว่านี้ก็บ่ได้โต้ย อันนี้ปีกเขาอันนี้ ติดปีกเขากกปีกอันนี้หางปีกกลางๆปีกโอ้ย กินแล้วก็สีได้บินได้ไหม แซ่บ อ่ะ ตำมะหุ่งที่มันเหลือได้เนี่ย ตำมะหุ่งมันเหลือ กินกับเลยใช่ไหม กลับแล้วจ้ะ กินแต่แบบนี้ละแซ่บดี กินแต่ไก่อ่ะ ร้อนๆเลยจ้ะ ควันตวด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 เนี่ย ควันออกตวดตวด เห็นไหม ไก่ มันก็จะบินออกจากจาน แซ่บอีหลี นะ ทั้งกินทั้งยืนฟ้ากินฟ้าไป ฟ้ากินฟ้าย่าง ย่างดันดนดันป่า แต่ผู้ไทยสิพาย่างดันดนดันป่าอยู่แล้ว โอ้ย แซ่บแท้นอน แซ่บมันนัว โอ้ยคือแซ่บแหละ น้ำน้ำน้ำ ยืนกินนะเนี่ย ยืนกินจ้ะ เฝ้ากินเฝ้าย่าง อุบะอุบะ แซ่บอีหลีจ้ะแม้แต่กระดูกก็ยังอร่อย อร่อยยันกระดูก แซ่บอีหลี แม้แต่กระดูกก็ยังแซ่บ แฮนเอาเข้ามืด อย่าให้เนื้อมันเหลือ ไก่ไม่ได้แพงนะจ๊ะ แต่มันอร่อยไง ยังแซ่บไง แต่มันหอมไง มันไง ยันเข้ากระดูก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  โอเคค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์สาวผู้ไทย SasinaSweden ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย รักนะ Thank you everyone.